สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวัดอุทัยธารามนะครับ บางกะปินะฮะ ก็คือตอนนี้ยืนอยู่ที่ B Bravo BKK นะครับ หรือว่า ทุกคนจะเคยรู้จักในชื่อของโชว์ดีซีมาก่อนนะครับ ตอนนี้ปรับเป็น Bravo BKK แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เขาจะมีงานเทศกาลอาหาร แล้วก็มีงานดนตรีต่างๆ มีสวนสนุกด้วยนะครับ เนี่ยฝั่งทางซ้ายมือนี่จะเป็นสวนสนุก มีชิงช้าสวรรค์ มี กิจกรรมต่างๆ อยู่ด้านซ้ายมือ แต่ว่าพอดีวันนี้ช่วงนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะครับฝนตกนะฮะ ฝนตกตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสามตอนนี้คือห้าโมงเย็นฝนตกต่อเนื่องนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะหยุดหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะ สวนสนุกก็เลยอาจจะยังไม่ได้เปิดไฟอะไรต่างๆ แต่ว่าเมื่อสักครู่เขาลองเปิดไฟแล้วสวยมากเลยทุกคน แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ ตรงบริเวณป้ายวัดอุทัยธารามนี้นะครับ อันนี้จะเป็นโซนอาหาร แล้วก็โซนคอนเสิร์ตอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวซันจะพาทุกคนไปเดินเล่นนะ เพราะว่าด้านในเนี่ยเขาจะแบบอยู่ในเต็นท์นะครับ ก็คือจะไม่เปียกฝนนะ แล้วก็ตอนนี้คือลองไปเดินดูด้านล่างกันดีกว่า อันนี้คือด้านหลังตรงนี้จะเป็นห้าง Bravo นะฮะ เนี่ย Bravo BKK นะครับ อันนี้มาเดินเล่นได้นะฮะ ตอนนี้เราลงมาด้านล่างเลยนะ นู่นโซนโซนสวนสนุกเหมือนเขาแบบกำลังเตรียมพร้อม ฝนหยุดเมื่อไหร่น่าจะเปิดให้บริการนะ ตอนนี้เนี่ยอันนี้คือทางขึ้นไป Bravo BKK ก็จะมีด้านในก็จะมีแบบว่าการละเล่นอะไรต่างๆ เดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูบน Bravo BKK นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นช่วงประมาณแบบสัก ห้าโมงเย็นนะเขาก็อาจจะยังไม่ได้ตั้งทั้งหมดนะ เนี่ยบรรยากาศร้านค้านะฮะ เยอะแยะเลย เดี๋ยวพาไปเดิน เราก็จะมาหาของกินด้วย นี่มีแบบว่า ผัดไทย โอ้ขนมจีน เฮ้ยด้านนี้มีเยอะร้านน้ำ <laughs> อุ้ยน้ำนองอยู่นะ แบบร้านน้ำนะฮะ ลูกชิ้นอุ้ยนี่แบบอุ้ยมีขนมจีนสี่ภาคนะฮะ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวว่าเราจะกินขนมจีนนี้เนี่ยมีขนมจีนน้ำยาปู น้ำยาพริกไตปลาเขียวหวานเอ่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยผัดไทยก็มี ถ้าใครสนใจ อันนี้งานเขามีจนถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับ ฝั่งในนี้มีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยโครงไก่หกสิบบาทเพิ่มน่องเพิ่มอะไรได้ โอ้โห น้ำท่วม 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 นี่ร้านค้า ร้านค้าก็คือตอนนี้มันแบบเพิ่งห้าโมงนะ แต่ว่าฝนตกมันเลยมืดเร็วนะ คน ทุกวันคนก็จะแน่นๆอยู่ แต่ว่าวันนี้คือฝนตกเนี่ย คนก็อาจจะยังไม่ได้มา เนี่ยมีขนมเออมีแบบลูกชิ้น มีก๋วยเตี๋ยวมีขนมจีนอยู่ฝั่งด้านนู้น ด้านนู้นเหมือนจะมีแบบขายของขายเสื้อผ้าด้วย โอ้ด้านนี้ ด้านนี้มียำแหนมนะครับ เนี่ยยำแหนมมีกล้วยปิ้งด้วยทุกคน กล้วยปิ้งไม้ละสิบบาทนะครับ อันนี้คือ Bravo BKK เดี๋ยวเราพาพาไปเดิน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเราต้องไปหาของกิน เราต้องไปหาของกินด้วย เนี่ยนี่มีขนม ขนมเบื้องก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ยาวๆไปทางนี้ ร้านค้าก็เริ่มทยอยตั้งกันแบบเริ่มแล้วเพราะว่าฝนมันก็เริ่มเบาลงมาแล้วนะฮะมีมีหมูกระทะด้วย อ่ายาวไปถึงนู้นเลย ทางไปสุขา อ๋อเนี่ยทุกคนแบบมีแบบว่าเคสมือถือมีอะไรอย่างงี้นะถ้าใครแบบว่าว่างๆก็ลองมาเดินเล่นได้นะฉันก็มามาเดินมาเดินเล่นอยู่ตรงลานแบบ ห้างบี Bravo bkk เนาะเนี่ยมีแบบร้านเสื้อผ้าร้านอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวพาเดินดูด้านในก่อน ก็คือเดินเล่นได้เรื่อยๆก็ยาวๆไปเลยนะตั้งแต่วันนี้จนถึงประมาณวันที่ยี่สิบสองนะครับ ก็คือเฉพาะวัน ที่ฝนตกแต่ถ้าวันอื่นก็จะแบบชิลกว่านี้นะมีมีกางเกงยีน เสื้อสามสี่สิบตัวสี่สิบบาทสามตัวหนึ่งร้อย อันนี้เป็นแบบโซนกิจกรรมเนาะ ด้านนี้ก็มี ด้านนี้ก็จะมีแบบ ของขาย เดินเดิน ก็คือพื้นก็อาจจะแบบว่า นองนิดนึงนะ น้ำ นี่ เดินยาวๆเข้ามา ว่ามีอันนี้มีตักปลาด้วยตักปลาสวยงาม อยู่ทางซ้ายอยู่ทางขวามือ น้ำปั่น ให้อาหารน้องกระต่าย ป้อนอาหารน้องกระต่าย <laughs> น่ารักจังเลย นี่ทุกคนมีแบบกิจกรรมเยอะแยะเลย นี่ กิจกรรมปลาลูกดอก มีร้านรองเท้าเนี่ย ตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ก็ ปัดกวาดนะ เจ้าหน้าที่เขาก็กวาดน้ำกวาดน้ำกวาดอะไรกันให้อยู่นะฮะ แป๊บแป๊บแป๊บไปเดินเนี่ยเมื่อสักครู่เราเดินมาตรงนี้เนี่ยกินเดี๋ยวค่อยแบบเดี๋ยวค่อยไปเดินซื้อของกินเนาะ เดินลองเดินดูแบบโซนกลางเลย มันมีแบบขนมจีนมีอะไรอย่างนี้อยู่ นี่ร้านน้ำ Bravo bkk นะฮะถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับอุ๊ยน้ำปั่นก็น่ากินเนาะ ไก่เขย่าก็มีนะทุกคนเนี่ยยี่สิบบาท หนังไก่ อ๋อ หนังไก่หนังอะไรเงี้ยนะ นี่ไงไก่เขย่าน้องน้ำหนึ่ง เยอะแยะเลย ด้านนี้เป็นแบบขนม อันนี้ อันนี้คือข้าวโพดคลุกนะครับ ข้าวโพดคลุก หมึกหมึก โอ้ส้มตำ ส้มตำแบบอลังการ ตำหลากหลายตำปูม้า ตำกุ้ง ปูม้าตัวละสามสิบห้าบาทตัวละยี่สิบบาท ซื้อตัวละยี่สิบบาทที่ซื้อสิบตัวแถมตัวหนึ่งนะ โอ้ยด้านนี้ก็มีของกินกับขนม เดี๋ยวแบบลองเดินดูก่อน เผื่อมีอะไรแบบว่าน่าสนใจแล้วก็จะได้แบบว่าเดินกินอันนี้ซูชินะฮะ อุ้ยด้านนี้เป็นขนมเบื้อง นี่ขนมเบื้องหนึ่งบาท ขนมถังแตกก็มีขนมเบื้องหนึ่งบงหนึ่งบาทอันนี้คือแบบ <laughs> เดินเล่นเดินเล่นได้สบายๆเลยเพราะว่าคนยังไม่เยอะนะฮะ นี่ ห่อหมก ร้านน้ำ เอาเดี๋ยวเราแบบเดี๋ยวเราไป หาของกินทางนู้นนี่ก่อนเนาะเพราะว่าร้านค้าก็เริ่มทยอยเปิดโรตีสายไหมนะฮะ ทาดไข่ห้าบาท นี่มีทาดไข่อุ้ยแมลงทอดทุกคนนี่ฝั่งด้านนี้ แมลงทอดตักตักละยี่สิบ ด้านนี้คือเป็นวงดนตรีนะครับ เนี่ยเขาก็จะเริ่มมาหกถึงยี่สิบสองหกถึงยี่สิบสองเออโอ้มีผลไม้แบบเยอะแยะมากมายเลยทุกคน เกาลงเกาลัดก็มีนะฮะ หรือว่าโอ้ยด้านนี้เป็นแบบหมู ขาหมูเยอรมัน S หนึ่งร้อย M สองร้อย L สามร้อย แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ห้าร้อยโอ้ น่ากินเชียว ซูชิ อันนี้ก็บรรยากาศประมาณนี้แหละพอดีแบบว่าฝนมันตกเนาะ นี่ แบบแมลงทอดคือถ้าสมมติว่าใคร มีเวลานะก็มา ได้เรื่อยๆนะจนถึงวันที่ยี่สิบสองข้าวยี่สิบบาทยี่สิบบาทอุ้ยกุ้งทอดสี่สิบอ่ะทุกคน อุ้ยด้านนี้มีขนมด้วย ให้ดู วิปครีมผลไม้ ถ้วยละสิบบาท ขนมอันนี้ปังเวอร์ มีปังเวอร์มีอะไรนะเออเขาจะเป็นแบบว่าเป็นโซนของกินทั่วไปอะเนาะ นี่ มี หมึกย่างนะฮะหรือว่าจะเป็นด้านนี้ก็เป็นยำวุ้นเส้นโบราณนะครับ ยำวุ้นเส้นโบราณ อ๋อ ร้านค้าก็ทยอยเปิดเรื่อยๆแล้ว อันนี้คือเยลลี่ ขายเป็นแบบเขาขายเป็นขีดนะเยลลี่นี้ ร้านยำนะครับยำ ยำหมูล้นล้นล้นนะฮะ ไก่ทอดนะครับ อันนี้ก็คือโซนเมื่อสักครู่ที่เราแบบพาเดินเข้าไปด้านในนะครับ เห็นไหม นี่อยู่ด้านในเป็นโซนแบบขายเสื้อผ้าขายของใช้นะเฮ้ยเดี๋ยวเราแบบขอดู อันนี้ดีกว่า เคสมือถือ เยอะแยะเลยอ่ะ เคสมือถือเคสมือถือ ตอนนี้เดี๋ยวแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันนะทุกคน เอมีแบบว่าร้านก๋วยเตี๋ยว มีแบบร้านหมูกระทะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านขนมจีนนะครับยาวโซนเนี้ยโซนที่ติดห้างโซนที่ติด Bravo bkk เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเอ่อร้านของกินสามารถนั่งกินได้ตรงนู้นแถวๆนู้นก็จะเป็นแบบโซนเดินเนาะ โซนซื้อแล้วก็เดินเล่นเดินกิน เดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวก่อน มื้ออาหารหลัก <laughs> แล้วเราค่อยไปเดินหาซื้อของกินโอ้โหเขาเปิดแบบ เสียงดนตรีมาแล้วเสียงดนตรีมาแล้ว บรรยากาศ ฝนตกไงถ้าถ้าฝนไม่ตกนี่คนน่าจะแน่นนะเนี่ย นี่ได้มาแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหมูนะครับเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกันนะทุกคนแล้วก็ไปเดินดูกันต่อ แต่ก็ไม่รู้จะกินอะไรเนี่ยเอ้ยไอ้นั่นก็น่ากินนะนะ <laughs> ที่มันทอดกึบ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  เดี๋ยวไปเดินอีกรอบอันนี้คือเราเดินมาแล้วหมดแล้วนะ คือร้านค้าเขาก็ แบบมีประมาณสามแถวอะ ตอนนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยเดี๋ยวเรามากินอันนี้ป่ะ เดี๋ยวกินกล้วยปิ้งเขาบอกว่ากล้วยปิ้งสุโขทัย โอ้ยกล้วยปิ้งครับสองไม้ มากินกล้วยปิ้งดีกว่า เดี๋ยวจ่ายเงินกันนะทุกคนให้มาแล้วกล้วยปิ้งนะครับโอ้ น่ากินมาก อืม อร่อยแต่ว่า เสียดายเครื่องเล่นนะเครื่องเล่นเขา ยังเปิดไม่ได้ฝนมันยังปรอยๆอยู่เลยอะ ยังไม่หยุดดีอะเห็นนะ มีบรรยากาศ บรรยากาศแบบว่าฝนก็ยังแบบตกอยู่นะทุกคนด้านนู้นมีแมลงทอดด้วยมีแมลงทอดมีขนมอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้คือทาร์ตไข่ห้าบาท อุ้ยมีเค้กด้วยอ่ะ น่ากินเนาะ เนี่ยบรรยากาศ นี่ เดี๋ยวเราไปแบบ ไปหาน้ำ ปั่นกินฝั่งทางนู้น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 ด้านนู้น แวะมากินน้ำก่อนนะทุกคนเนี่ยเขามีอะโวคาโดปั่นมีน้ำปั่นเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ดูด้านนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีมะม่วงนี่ อันนี้คือเราเดินไปแล้วเนาะ คือแบบว่าเรากินเรากินของอันนี้เสร็จปุ๊บเราก็เลยแบบว่าแวะมากินน้ำเดี๋ยวไปหาของกินเล่นเดี๋ยวในตึกก็มีอีกนะ นี่คือเขากำลังแบบเริ่ม กำลังเริ่มกำลังเริ่มคือตอนนี้กินกล้วยแล้วก็คือน้ำเชื่อมมันก็เหนียวไง คือด้านนี้มีแบบ ไส้มีแหนมโคราชมีหอยทอดเนี่ยสามสิบบาทนี่ได้น้ำน้ำปั่นมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราว่าจะไปให้อาหารให้อาหารน้องอยู่ตรงข้างหน้านู้นอะ ฝั่งนู้นเลยไปไปให้อาหารแบบ น้องสัตว์กัน ทุกคนตอนนี้ก็คือแบบมันเริ่มมืดแล้วเนาะ ตอนนี้ถ้าดูเวลาก็ประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะเริ่มมีแบบเปิดไฟเริ่มแบบนี้ ฟังตรงนี้แต่ว่าเครื่องเล่นอาจจะยังเล่นไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่คือแบบฝนมันยังไปปลอยอยู่นะครับเครื่องเล่นก็เลยอาจจะยังไม่ได้เปิดให้บริการนะแต่ถ้าวันไหนฝนไม่ตกนะทุกคนมาแบบเนี้ยมีเครื่องเล่นแบบเยอะแยะเลยเฮอริคงเฮอริเคนอะไรเงี้ยนะชิงช้าสวรรค์ก็มีนะครับแล้วก็ ฝั่งนั้นนี้ก็คือเป็นโซนของกินที่เราพาไปแล้วก็ด้านในสุดตรงนู้นจะเป็นแบบโซนกิจกรรมเป็นโซนเวทีการแสดงตอนนี้ก็เริ่มมีแบบการแสดงแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในนะเขามีด้านในอีก นี่ด้านในคือด้านอันนี้คือในห้างใน Bravo bkk นะครับใน Bravo bkk เขาก็จะมีแบบจุดที่ให้เรามาทำกิจกรรมด้านนู้นคือเป็นปาโป่งนะฮะอันนี้เป็นลานเบียร์ เนี่ย ก็จะมีประมาณนี้ด้านนู้นก็มี แน่ เมื่อสักครู่ก็พาเข้าไปชมด้านในกันแล้วนะครับ ถ้าใครมานะเนี่ยก็คือมาตรงวัดอุทัยธารามหรือว่าตรง Bravo bkk นะครับแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์มาจอดด้านหน้านี่เลยเนี่ยเขาจะมีแบบที่จอด แล้วก็รถยนต์ก็ไปจอดด้านในนู้นนะครับ มีแบบว่าที่จอดมอเตอร์ไซค์ถ้าใครมาก็ ปักมาที่วัดอุทัยธารามนี้ได้เลยนะตอนนี้รู้สึกว่าฝนเริ่มแบบเบาๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูโซนเครื่องเล่นหน่อยนึงปะ แต่ว่าก็ยังตกอยู่นิดหน่อย บรรยากาศ นี่ทุกนี้ตอนนี้ฝนแบบเริ่มเบาแล้วทุกคนมีไฟสวยมาก ตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะมีแบบนี้เขามีเริ่มมีดนตรีขึ้นมาแล้วเดี๋ยวให้ดูว่า ตรงบริเวณนี้เนี่ยเขามีอะไรบ้าง วันที่สิบสาม เป็นกอด เอ้ยปิโก ไอ้ไอ้อะไรฮักฮักสักอย่างหนึ่งนะนะ แกมิโกร อ๋อโอ้ยอ่านไม่ได้สิบห้าแอนอรดี สิบห้าแอนอรดีสิบหก ใครไม่รู้สิบเจ็ดมนแคนสิบแปดน้ำแข็งทิพวรรณ สิบเก้าลำเพลินวงศกร ยี่สิบเบนปรีชายี่สิบเอ็ดเนสกาแฟยี่สิบสองล็อกคงคย เนี่ย เนี่ยร้านค้า เยอะมากมาย ใครอยากกินอะไรก็ลองแวะมาได้นะฮะเนี่ยตอนนี้คือคนเริ่มทยอยเข้ามาแบบเยอะแล้วนะแต่ว่าฝนก็เริ่มมาอีกรอบคาดว่าฝนน่าจะมาทั้งคืนแล้ววันนี้ นี่ของกินด้านนี้เป็นแบบ แมลงทอดนะฮะ อุ้ยคนให้การสนใจแมลงทอด เยอะแยะเลย นี่คือเป็นแบบโซน อันนี้คือโซนแบบข้างวัดนะครับ โซนด้านในวัด นี่เขาจะมีแบบว่ายาวๆมาอย่างนี้เลย เฉาก๊วยชะกังลาวก็มี แต่ว่าบางร้านก็คือเขาอาจจะตั้งแบบว่าไม่เต็มร้อยเนาะ เนี่ยก็คือปิดไว้บ้างเล็กน้อย ตรงนู้นก็มียาวไปถึงนู้นเลย ถึงทางเข้าวัดฝั่งนู้นเลย อันนี้คือจะเป็นแบบ Airport Link นะครับ แล้วก็เป็นทางรถไฟ อันนี้จะเป็น ศาลาถวายสังฆทานของวัดนะครับ ใครมาก็สามารถมาได้แต่ว่าอาจจะต้องมาช่วงประมาณแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป เดินนี่ไปจนสุดทางนั้นเลย เพราะว่า โอ๊ยฝน ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศวัดนะครับ วัดอุทัยธาราม คนก็มาเดินกันแบบว่า เรื่อยๆแล้วเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวแบบ ช่วงนี้หกโมงเย็นนะฮะ คือเราน่าจะแบบเดินประมาณนี้แหละทุกคนเดินให้ทุกคนดูแบบนิดๆหน่อยๆพอ เพราะว่า วันนี้พอดีฝนมันตก <laughs> ถ้าฝนไม่ตกน่าจะแบบสนุกกว่านี้ เอาเมื่อกี้บอกว่าเหมือนฝนหยุดแล้ว พอเดินออกมาปุ๊บจะไปทางนี้ ฝนมา ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็มีงานถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ